สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งเมืองขอนแก่น วันนี้เวลาเลิกงานครับ ช่วงเวลา ห้าโมงเย็น ลอกหน้าดินครับ ดินทรายสวยๆครับ ดูครับสวยไหม ดินออกสีชมพูเลยครับเนี่ยอ๋อเมื่อกี้นึงอ่ะอ๋อมาใส่เมื่อกี้นึงเนาะ ข้างหน้าใส่หนึ่งโหพอดีเมื่อกี้งานเที่ยวละร้อยครับ งานปากบ่ออ่าใส่บุญกุงกีนึงครับนี่อ้าวนี่ลายลายลายเออโก้ขนาดปะครับใส่ประมาณนี้ครับ เอาใจลูกค้านะครับ เขาให้ดินเยอะแล้ว นี่ก็เป็นงานทอยนะครับ ทอยปากบ่ออันนั้นรถติดนะครับนั่นเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เที่ยวละร้อยครับ งานปากบ่อครับ ให้เจ้าของที่ครับ รถดำร้อยหนึ่งรถแมคโครร้อยหนึ่งก็สองร้อยเกรดฟรีครับ ให้ค่าเกรดฟรีเลย โอ้มาเจอรถติดครับ มาดูครับมาดูว่ารถติดเฮ้ยแมคโครกำลังมาช่วยครับเนี่ย ดินมันขาดครับ มันจะจมหลายรอบแล้วนะเนี่ย รอบนี้ไม่ไหวจริงๆครับรอบนี้ตรงนี้น่ะน่วมหมดเลยนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงที่เป็นเนินๆเนี่ย รถแรงๆครับถึงใจรอดครับ อันนี้สี่สูบครับ ขาดแจครับสี่สูบเนี่ย ไม่ไหวครับไม่ไหว นี่คือสุดแล้วนะครับของสี่สูบเนี่ย ใส่ดินเยอะด้วยนะครับ งานเที่ยวนั่นเนี่ย แต่ว่าเอาใจลูกค้าหน่อย ใส่เยอะๆ มาดูซิว่าแมคโครจะดันไปอีท่าไหนครับ ขึ้นไหมเนี่ย โอ้ล็อกกี้ครับล็อกกี้คุณตาครับ แล้วน่ะช้างโอ้ เอาช้างมาด้วยนะ ก็ไม้เหมือนช้างนะครับผมเลยเลือกช้าง เอา โคครับสโลเขียวสโลเขียวจะช่วยไงเนี่ย โอ้เอาไปแกะสลักนะครับ ทำเป็นรูปช้าง <laughs> ไปมาดูสิ จะไปได้ไหมเนี่ย ไปบ้านะ อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวโอ้ไปได้แล้ว โอ้ได้ได้ได้ ได้ไหมได้ไหมโอ้ขาดใจครับ เดี๋ยวครับรอแมคโคร เดี๋ยวพอก่อน พอพอพอ เอา โอ้ แรงแรงครับแรงแรง โอ้ไม่ต้องใช้แมคโครเลยครับ แรงจัดครับแรงจัด
เข้ามาล่ะ
พอแล้ว
ฮะ
นี่เราหนึ่งซื้อไทย
เอาไปไหน
เอาก็บินนี้ตัว
ได้หาได้ได้สาม เจ้านี่แม่ลูกยังแม่
สี่ห้า
เออ
นั่นแล้วก็พอดี
นี่แล่นที่ดีกว่า แล่นขึ้นไปเลย สามได้สามสาม ใช่สาม ตาหาเดียว
นี่หยัง ก็แถวที่สี่แล้วนี่
เนี่ย
แถวที่ห้าพอดี
สาม
เอานี่ไหม
สี่
เอา
แม่นบ่
จักแล้ว
ได้หาพอดี เขาเราเดินเอาสุดเที่ยวไว้ เขาก็จะได้ดินงามไปใส่เฮียนเขาเนาะ ฟองดินได้ดินที่ได้เลย เขาต้องมาใส่ตัวนี้แหม่
<laughs> ผมมีดินแข็งแล้ว
นี่ดินแข็งเลยโคตร
พอแล้วไม่ต้องเฮ็ดทาง
เร็ว
ไม่มีดินแข็งนะครับ ยุบแล้วครับทาง มีแต่ดินทรายครับ ทรายแบบเหนียวเหนียว มันอมน้ำยังไงไม่รู้
เฮ็ดอิหยังก็ได้
<laughs>
ขุดลงไปเท่าใดแห่งอันนั้นเด้อ
เราดูผมขึ้นนะครับ นะครับทำทางใกล้เสร็จแล้วครับ รอชมครับรอชม จะไปได้ไหม มาดูครับว่ารถผมจะไปได้ไหม ทำทางใหม่ครับ ไปรอชมครับ
นี่นี่นี่เขาจะไปรถแรงเขาจะไปแล้ว <laughs> ถอยถอย มีข้างรถแรงเขา มาแล้วครับ รถแรงจะมาแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วรถแรงเขามาแล้วครับมาแล้ว เอาเลยบุกเลยรถแรงมาแล้ว รถแรงมาแล้วไปเลยเลยไปเลย รถแรงมาแล้วควนรีปีเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ควนเยอะจังเลย เออผ่าน ผ่านผ่านผ่าน ผ่านผ่านรถแรง เทดินยังลงมาเอาถังน้ำมันเขาได้บายดู